ยิงไม่หยุดเลยสัส
เอ้ยมอไซค์ใครอะ มอไซค์ใคร มอไซค์มอไซค์
ไอ้วันโอ้ย
โอ้โหยี่ลูกซองสัส
ไอ้วันทำอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
กูลูกโม่เนี่ยกูยิงลูกโม่เนี่ย
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับ ELEGERz Channel นะครับ วันนี้เรามาเล่น Roblox ใน keyword Base Battle นะครับ การ Base Battle ค่อนข้างที่จะมัน สำหรับเกมนี้ก็ไม่มีการเลือกทีมนะ จะเป็นระบบการสุ่มทีมนะครับงั้นเรามาดูกันดีกว่าว่า วันนี้ผมและผองเพื่อนอยู่คนละทีม ผมจะจัดการกับพวกมันยังไง ถ้าพร้อมรับชมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ ถ้ากูอยู่คนเดียวนะหรือไม่ก็ไอ้วันเอ้ยกูอยู่สีน้ำเงิน
มันอยู่สีแดง ริวอยู่สีอะไรริว
สีแดงอ้า
เฮ้ยโด
ว
น ริวกูมอเตอร์คอร์สด้วยเพื่อนมึงอยู่ไหน
กูเลย
ก็มาดิ
เออแล้ว ไอ้ด่านนี้
ไหนอะ
เดี๋ยวนี่เข้าตรงกลางแล้วเออเข้าตรงกลางแล้ว
ไปแล้วเหรอ ไอสัตว์ล่าสุดเล่น Roblox กันไอ้เหี้ยมันทั้งนั้นเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่อาร์มเฮ้ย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 ช่วยหน่อยดิ
โอ้โหไอสัตว์ยังหลังยิงกูไอ้แม่เหี้ย
เออโหจะแตกอยู่แล้วกูจะแตกอยู่แล้ว
มาดิ มาดิ กูจุกไงแล้วกูจุกไง
กูจะแตกอยู่แล้ว
ไอ้ริวอยู่ไหน
ไปเร็วไปเร็วแกอยู่ตรงกลางเอาไปฆ่าแกด้วยไอ้เหี้ยแกจะแตกอยู่แล้ว
ขึ้นรถมาขึ้นรถมา <laughs> ไอสัตว์มอเตอร์คอร์สไอ้เหี้ย ดูกู โอ้โหเหี้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยเหี้ยนี่
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮัลโหล
เรียบร้อยเป็นหนึ่ง
เฮ้ยตัวเดียว
ฮัลโหลสวัสดี
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ตายอ่ะ
โอ้ย ช่วยไอ้วันยิงอยู่ไอ้วันไม่ยิงไม่ตายตัวนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยมันยิงมันหลบจู๊กับมันจู๊กู ปืนแรกแม่งดีสุดแล้วไอ้สัตว์ลูกซองอันแรกอะ
ก็บอกแล้วว่าดีตูด
ไอ้เหี้ย
จุกรู
อันที่กูซื้อมาแม่งกะโหลกจัดไอ้เหี้ย
เออ
เอ้าไอ้เหี้ยนี่
มาด
โอ้
ตัดหน้ากู
ิ ฮัลโหลสองคนน่ะ
ยิงเจ็บแล้วนั่นน่ะไอ้เหี้ยเพื่อนกูยิงไม่โดนเลย กูจะร้องไห้ไอ้เหี้ย
ตรงนี้เกมเมอร์ทีวีอยู่ไหนนะ
อยู่ในใจเสมอไปทุกคน ผมอยู่แถวบ้านพี่อะพี่
ใครอะ ใครอะ เอ้ยริวทำไรริวเรนี่ทำไรทำไร <laughs> เรนี่ทำไร
โอ้ยเหี้ยยิงไม่ทัน ไอ้เหี้ยยิงไม่ทันอะหันมาแล้วแหละ
ไอ้เหี้ยวันไอ้เหี้ยวันไอ้เหี้ยวันใครมันขี่มอเตอร์ไซค์มา
โอ้ยเนี่ย ไม่ยิงโคตรเก่งไอ้แม่ยังจุกจิกจุกจิกอยู่เนี่ยแล้วมันยืนนิ่งแล้วมันก็พอมันยิงกูเสร็จแม่งยืนนิ่งไอ้เด็กเหี้ย
วันไม่คิดที่ช่วยไอ้เหี้ยอะไรกูเลย
กูยิงมันไม่โดนอ่ะเพื่อนใครมัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเครื่องบินไอ้เหี้ย
เอาโดนยิงบอมไม่เหี้ย มีคนโดนทิมบอม
เต็มหน้ากูเลยไอ้เหี้ย โปเหรอโปเหรอ โปเหรอ กูแหละมือปราบโป Roblox ไอ้เหี้ย
เหี้ยก็โหดซะด้วย
<laughs> ใหญ่ยา มือปราบ Roblox ไอ้เหี้ย
มือปราบสัมภเวโรบอกอะ
เอ้ยเหี้ยยิงไม่โดนเอ้ยเหี้ยตอนไหนข้างบนโอ้โหหอคอย
สวัสดี
ใครวะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
เฮ้ยแม่เย็ด ยิงก็ไม่หยุดเลย
ไปแล้วจ้า
อย่าแม่งเลย กูต้องลุกโม่โชว์แล้วมั้งไอ้เหี้ย
เอา ไม่ชอบบันไดเกมนี้เนี่ยรถขี่ขึ้นไม่ค่อยได้
รถโคตรเยอะ โอ้ยเหี้ยกูว่าแล้วรถใครมันมาชน
ใครใคร ใคร ใครใครมึงใคร ถือ RPG ทำเหี้ยอะไร
มันมาเร็วจังอะ
มึงจัดการสักทีเลยมึงยิงหน่อยดิไอ้เหี้ย
ยิงไม่หยุดเลยสัส
เอ้ยมอไซค์ใครอะ มอไซค์ใคร มอไซค์มอไซ
ไอ้วันโอ้ย
ค์
โอ้ยยี่ลูกซองสัส กูเกลียด
ไอ้วันทำอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
กูลูกโม่เลยกูยิงลูกโม่อย่างนี้ ได้กูเล่นเหี้ยนี่แหละสัตว์โดนกู
เหี้ยวันมันทำอะไรอ่ะไอ้เหี้ยแล้วพอกูมาตายด้วยเลย
ยิงไม่ใครไม่ตาย ไอ้แม่เย็ด
มายังมาตะคอนอะมายัง
แม่งเอ้ยอย่ายิงกูไม่หยุดเลยใครวะน่ะ
ไม่มอเตอร์คอร์นะเหรอ
ไอ้ลูกซอง
ไม่มอเตอร์คอร์นะเหรอไม่มอเตอร์คอร์นะเหรอ
โอ้ยเหี้ยโดนอะไรยิงหลัง
รู้เรื่องเลยไอ้ที่ขึ้นรถแล้วมันขึ้นรถแล้ว เหี้ยโคตรแค้น
ไอเรนนี่อยู่ไหนวะ ใครหลบหลังรถใครหลบหลังรถไอ้เหี้ย
เหี้ยกูโดนอะไรยิงหลังเลย
ไอ้นี่อยู่ไหนนะ
โคตรแค้นเลยสัตว์แค้นเหี้ยเลย โคตรแค้นเลยสัตว์ อยู่ไหนวะเหี้ยอยากเจอวะ
เฮ้ยเหี้ย
เอ๊ะ สวัสดีเรนนี่เอ้ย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 นี่ไงสัตว์เอ้ย เอ้ยกูว่านั้นไอ้วันแน่นอน
เอ้ยอยู่ไหนวะ
ไม่ทัน
เลยกูว่าคันนั้นไอ้วันแน่นอนเลย กำลังถอยหลังอะคันถอยหลังอะ
วันไหนวะ
ไอ้รถถัง
เฮ้ยใครวะโอ้เหี้ยแตกละมึงเป็นไงล่ะไอ้ควายเอ้ย
อุ้ยสละรถเลย อุ้ยเกือบตาย
ไอ้เหี้ยกูต้องเก็บตังค์ซื้อรถถังแล้ววะไอ้เหี้ย
จริงไอ้สัตว์
หามือปราบสัมภเวสีก่อนไอ้เหี้ย
เหี้ยมือปราบ Roblox ไอ้สัตว์ มือเปล่าโรบอกเขาจะเล่นกูแล้วไอ้เหี้ย ใครวะน่ะ เออไอ้เหี้ยทนายมันอยู่ข้างบนได้ไงวะ
มันอยู่ข้างบนอีกเหรอตอนไหน
ตัวมัน มีตัวทนายข้างบนไอ้เหี้ยมันยิงอยู่ข้างบนไอ้สัตว์นี่ไง
นี่ไงสัตว์ร่วงไป
มือปราบขุนดงไง เอ้ยไอ้เหี้ยรถไฟฟ้าใครวะน่ะไอ้สัตว์รถไฟฟ้าใครวะ
เอ๊ะเอ๊ะกูเห็นมอเตอร์คอร์สใครวะ
เฮ้ยเหี้ยนี่หนีกูดิ
มึงตาย
นี่ไง
ไอ้มัน
นี่ไงเรา
ไอ้เหี้ยกูโดนนักระเบิดไอ้เหี้ยเลย
นี่เหี้ยมือปราบขุนดงอ่ะไอ้สัตว์
กูยิงบอมกูอีก
มือปราบอะไรโลวงโลบอกรู้จักกันเรามือปราบโคราชนะ
เพื่อ โอ้ยโดนตัวเหี้ยอะไรยิงนั่งหนาเนี่ย
มึงเจอลูกซองออสเตรเลียไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครวะ ยังคุ้นๆนะเนี่ยรถคันเนี้ยเอาเย็ดแม่ยิงกันไม่พักเลย
ฮัลโหลฮัลโหลมัน ฮัลโหล
ไม่ลุมกู เกมพวกคุย มันดูตังไงวะอ๋อนี่ไงตังนี่10,000 บาท ยิงกูไม่หยุดเลยสัส
มึงไม่บินเครื่องบินขึ้นวะมึงจะบินลงน้ำมะเขืออะไรวะ
ไอ้นี่ไปไหนวะไม่เห็นนานแล้วนะนี่ ไปหลบอยู่ไหนวะ
เออโอ้โหไอ้เหี้ย
อ๋อเพิ่งตายแล้วว่าอยู่แถวนี้ กำลังเกิดสินะ มอเตอร์คอร์สอยู่ไหนนะ พ่อหนุ่มมอเตอร์คอร์สไปไหนแล้วนะ
<laughs> อยากเจอว่ะขอโทษทีว่ะเฮ้ยใครวะน่ะขับรถมาน่ะ อุ้ยเหี้ยแม่งไม้
โอ้ ดีเลยจบเกมเลย
สัตว์เลย
เหี้ย วันไม่ได้อะไรกับกูเลย
พ่อหนุ่ม
ยิงกูไม่หยุดเลยเชี่ยกูต้าสองตัวเองไม่ได้สัตว์สภาพ ไม่เอาแม่ง